ได้ยังเนี่ย อืมน่าจะหนาพอแล้วนะ ลงสีได้ละ เตรียมสีกัน ฮะ อะไรนะ มีเด็กๆท้ามาเหรอ โอ้โห ผมนี่ยืนขึ้นเลย ใครท้ามา กล้าท้าเหรอ รู้ไหมนี่ใคร ใคร ใคร แม่ หนูเป็นใครอ่ะ เขาเล่นกันยังไงไม่รู้หรอกครับ แต่ว่ามีเด็กๆท้ามา ให้ตอบคำถามสิบข้อเกี่ยวกับสกุชชี่ไอเอง รับคำท้า เอาละเอาสกุชชี่ไอเองมาให้พร้อม สกุชชี่ไอเองชิ้นไหนทำยากที่สุด นี่ไง ทองดีหน้าลิงทำยากที่สุด <laughs> เพราะว่า เป็นฟองน้ำแบบใหม่ที่ซื้อมาด้วยนะครับ เลยยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ และการเหลาให้มันเป็นจมูกเป็นผมเนี่ย ยากสุดๆเลยอะ ทองดี หน้าลิง สกุชชี่ไอเองที่ทำง่ายที่สุด ง่ายที่สุดก็คือสกุชชี่พริก นี่พริก อ่าพริกสโลอ่า ชิ้นไหนภูมิใจที่สุด นี่ไง ชิ้นเนี้ย เด็กๆก็ชอบด้วย พวก สโลไหม เฮ้ย นี่เป็นไงความสโล โอ้โห สกุชชี่ที่เหมือนจริงที่สุด Apple กับ คาลอรี่เงอครี เอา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 แอปเปิลละกัน เพราะครีเนี่ย คงไม่มีใครคลี่ออกมาเป็นก้อนที่มันขดสวยงามขนาดนี้หรอก <laughs> แอปเปิลแอปเปิล ชิ้นไหนอยากให้เด็กมากที่สุด อยากให้ทั้งหมดนั่นแหละ <laughs> แล้วก็อยากให้เด็กๆทุกคนด้วย แต่ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยจัดกิจกรรมเนาะ โอเค อยากให้หมดนั่นแหละ อืม กัดฟันพูดนะเนี่ย <laughs> สกุชชี่ชิ้นไหนที่อยากใช้แทนคำพูด อุ้ย ใช้สกุชชี่แทนคำพูดเหรอ ยังไง ใช้สกุชชี่แทนคำพูดได้ด้วยเหรอ ยังไงอะ ฉันแอปเปิลเธอจังเออ เอาเป็นว่าสมมติถ้าเราไปเจอผู้หญิงสวยๆคนหนึ่งนะ ก็ โอ้โอ้โอ้นม นม อ่ะทะลึ่งแล้ว <laughs> ไม่ใช่ แล้วพอเราจะเริ่มจีบ แหม น้องครับ แก้มแดงเหมือนแตงโมเลยน้องอ่ะวู้ พอเป็นแฟนกันไปสักสามปีที่รัก วันนี้เธอแต่งหน้าได้ทุเรียนมาก <laughs> อยู่กันไปห้าปี พูดอะไร อย่ามาสตรอเบอรี่นะ โดนตบแน่เลย อยู่กันเป็นสามีภรรยากันแล้ว นี่เธอ นอนกรนนะเนี่ย นอนตะแคงและกรนน่ะ พลิกหน่อยสิโอ้ยโอ้ย บ้าบอจริงเลย พอคบกันไปสักยี่สิบปีนะ เธอ เหี่ยวแล้วนะเธอ <laughs> ชิ้นไหนใหญ่ที่สุด นมเนี่ยเนาะเนาะ ใหญ่ที่สุดแล้วเท่าขนาดฟองน้ำที่ทำได้แหละครับ นี่นม เล็กสุด พริกเล็กสุดแล้วครับ ชิ้นไหนเหมาะกับผู้หญิง สองชิ้น คิตตี้กับ กล่องนมนี่ เด็กผู้หญิงน่าจะชอบสีสันนะเนาะ และสุดท้ายชิ้นไหนเหมาะสำหรับเด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายชอบสกุชชี่ด้วยเหรอ อืมผีตาโบกับครกเนี่ย อืม น่าจะเป็นผีตาโบนะ แต่ว่าตาไม่โบแล้วไง <laughs> ปลาแบนมันแตกไปแล้ว เดี๋ยวไปหาซื้อปลาแบนมาใส่ก่อน เด็กคนไหนมีปลาแบนอยู่ส่งมาให้พี่ทองดีใส่ตาโบหน่อย พี่ทองดีหาซื้อไม่ได้อะตามันโบอยู่เนี่ย และนั่นก็เป็นสิบคำถาม ที่เป็นคำท้าจากเด็กๆนะครับ พี่ทองดีตอบแล้วสิบคำถามของสกุชชี่ไอเอง หายข้องใจยัง จบนะ จบนะ ขอบคุณที่ถามคำถามก็มานะครับ น่ารักจังเลย คลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย